คือที่จริงแล้วเรื่องครอบครัวเนี่ยก็แบบไม่ได้อยากคือใหม่ไม่ได้อยากเอามาพูดเพราะว่า มัน มันกระทบกระเทือนทุกๆคนแล้วมันก็จะเจ็บกันทุกคนเจ็บหลายฝ่ายค่ะโดยเฉพาะคุณแม่ที่เสียใจมากๆอะไรเงี้ยใหม่ก็ไม่อยากไม่อยากพูดแต่ว่าใหม่ก็รู้แหละว่าสักวันมันต้องเกิดแล้วพอมันเกิดขึ้นเราก็เราก็ได้แค่อธิบายตามที่เราพิมพ์ไปเขียนไปทั้งหมดค่ะ
จริงๆต้น
ก็ตามนั้น
มันมาได้ยังไงอะค่ะเออต้นสายปลายเหตุเรื่องนี้มาได้ยังไงอะ
สายไปเหตุ
คือตอนแรกมันเป็น ขออนุญาตเอ่ยเพจอีซอใช่ไหมคะก็พี่พี่ซอ ห<laughs> หนูเรียกเขาพี่
เขาเป็นชื่อเพจเขาเป็นชื่อเพจ
ชื่อเพจ
อ๋อเหรอไม่ได้แบบนั้นก็เลยพี่แล้วกัน
เพจเขาชื่อเพจอีซา
เออพี่พี่ซอพี่ซออ่ะ
พี่ซอค่ะก็ก็มันเกิดขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะก็พี่เขาเขาก็โพสอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เหมือนหนูก็ได้ได้เห็นแหละแล้วหนูก็ สักแป๊บนึงพี่เขาก็ติดต่อมาถามหนูส่วนตัวติดต่อใหม่มาส่วนตัวแล้วก็ติดต่อทางผู้จัดการมาส่วนตัวค่ะแล้วใหม่ก็เองใหม่ก็เริ่มเหมือนทางนั้นเขาก็บอกว่าใครเป็นคนส่งมาให้เขาอะไรเงี้ย ก็แคปมาให้ใหม่หมดทุกอย่างที่เขาได้ข้อมูลมาก็ต้องขอบคุณมากๆที่อย่างน้อยก็ทักมาแล้วก็ส่งทุกๆอย่างมาให้อะค่ะมันก็เป็นประโยชน์แล้วก็มี ทำให้เราได้รู้ข้อมูลหลายๆอย่างที่เราแบบ
เขาทักมาทางไหนอะคะไอจี เขาทัก TikTok เลย
TikTok ค่ะ
พี่ซ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ
TikTok ทักมาแล้วก็แล้วก็ เอาเป็นว่าคนที่ส่งมาทั้งหมดไม่ใช่คุณพ่อค่ะเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนใกล้ตัวละกันค่ะที่ที่ส่งมาทุกอย่าง
อ๋อ
กับข้อมูลที่เราเห็นครั้งแรกมันตกใจมันช็อกมัน
เลยค่ะ
มัน discredit เราขนาด
อารมณ์ไหนลูกนะตอน
มันเหมือนมันเหมือนเราเรา มันมันเหมือนเราก็ เราค่อนข้างที่รับรู้เรื่องราว เหล่านี้อยู่แล้วเพราะมันก็เป็นเรื่องราวที่ เอ่ออย่างที่บอกมันเอามากดดันฝั่งของใหม่และแม่มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เราก็ได้แค่บอกในส่วนของเราแค่นั้นเองค่ะ
คนใกล้ตัวเราทราบเจตนาเขาไหมคะว่าทำไมเขาทำแบบนี้
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะยังไม่ได้คุยยังไม่ได้อะไรก็ไม่แน่ใจว่าเจตนา เป็นเจตนาอะไรค่ะใช่
เพราะว่าสิ่งที่เขาส่งมานี่คือมีอะไรบ้างใหม่บอกได้ไหมคะ
เท่าที่หนูเล่าได้เพราะว่าเออใช่มันไอ้ตรงคลิปเนี่ยหลายๆคนก็เออ
เท่าที่เราได้มีคลิปมีอะไรบ้าง
ว่าก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอันนั้นเลยค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณที่ไม่ได้ปล่อยออกมาหมดเลยอะค่ะเพราะว่าหนูอะมันมีอีกหลายอย่างมากๆอย่างเช่นแบบเป็นรูปพ่อที่แบบที่แบบ แบบป่วยมากๆอะค่ะ
อืม
คือเป็นรูปที่เหมือนแบบ เออแบบมีเลือดอย่างเงี้ย ก็ไม่ควร คือหนูไม่รู้ว่าพ่อถูกแอบถ่ายหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
มันมันกระเทือนความรู้สึกเรา
แปลว่าสิ่งที่ใหม่เสียใจที่สุดคือการเอาภาพของ
ของคุณพ่อมาทำแบบนี้
ของคุณพ่อออกมาเปิดเผย
อืม แต่ว่าคือใหม่ใหม่ได้มีโอกาส
ค่ะ
ใหม่ได้มีโอกาสคุยกับคุณพ่อหรือยังคะคุณพ่อทราบหรือยังว่ามีคนเอาคลิปคุณพ่อ
หนูไม่รู้เลยค่ะหนูไม่รู้อะไรเลยอะ
ส่งมาแบบนี้
ตั้งแต่เกิดเรื่องได้มีการติดต่อไปทางฝั่งคุณพ่อไหมคะ หรือคนใกล้ชิดของคุณพ่อ แล้วเขาได้ติดต่อหาน้องใหม่ไหม
คือถ้ามองในมุมเราอะค่ะในแง่ของการเจตนาที่ถ่ายคนป่วยมาซึ่งคนป่วยก็อาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยใหม่มองว่า
ใช่ค่ะพ่อก็หนักมากค่ะตอนนี้แล้วก็หนูหนูเป็นคนนอกอะค่ะหมายถึงว่าหนูไม่ได้เป็น หนูไม่ได้เป็น
ดูแลหลัก
หนูไม่ได้เป็นครอบครัวของเขาค่ะหนูก็ ก็หนูช่วยตามที่หนูช่วยได้จริงๆอะค่ะหนูก็คงแบบ หนูไม่สามารถ ขอโทษนะคะหนู
พักก่อนได้ไหมครับแป๊บนึง
อ่าไม่ไม่
พักแป๊บนึง
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้ค่ะ
มาแค่นี้ก็ได้
โอเคขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงก่อนนะ
แค่นี้ก็ก็ได้เออ